สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เอามาวัดด้วยขนมปอเปี๊ยะของแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เอามาฝากให้เมื่อวานนี้นะ มาฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็ได้เอามาวัดนะคะ สาธุบุญนำเด้อ ได้บุญได้กุศลนำกันนะคะแม่ เดี๋ยวงานพระธาตุสิได้ไปหรือเปล่า บอกแม่แบมว่าสิได้ไปงานพระธาตุหรือเปล่า <laughs> แม่แบมบอกว่าโทนถ้าสิไปจะได้ แล้วก็เติมน้ำมันไป แกะแบบไหนเนาะแบบอ๋อ ขนม ขนมอะไรนะเขาเรียกขนม ขนมเปี๊ยะ ใส่อะไรเอ่ย อันนี้แล้วทางนี้เลยบ้านเขาบ่เคยได้กินนะ <laughs> ปะแล้วเนาะ ใส่เข้าไป
คนไปตลาดตามหอยว่ามือเลง
ไม่ได้เหรอ
เนาะ
ไม่ได้เหรอ
อยู่ได้ไก่มาถึงไก่ไก่บ้านนะเขาเอามาเขามาขาย
มันแพงมันแพง
ตัวเบล
มันแพง
ตัวเบลอตัว
โอ้ตัวละร้อยห้าสิบหกสิบ
เออเขาเอาอยู่รอยู่รถเอง
เอาน้อยไปไหน
ยายเฮือนบ้านกุกตูมฮะเด้
เหรอ
เฮือนจันเดชจันนั่นนี่
จำได้ครับเขากินเขากินมาแล้ว
โลละร้อย
โลละร้อยพัดคนละเพราะเพราะจากคนละโอ้โห
เออ
แต่ก็โค้งได้แล้วไก่บ้านนะแล้วมาเห็นก็มาอื้อนี่แล้วมาอื้อมาทุกๆกันนะ
แล้วลูกก็แต่เอง
พระจักองค์วะ
เอา
อ้าวพอกันไหมนี่
เอาเก้าทั้งหมดจากมาแล้ว
ค่อยจะไม่พอแล้วนี่ค่อยทำหก
เท่าได้หรือจะเอา
ขนมเปี๊ยะ
ได้
เนาะ
วันนี้ได้สามมื้อ
บ้าขนมคนจีนได้ใหญ่เอ้ย
เออ
ขนมคนจีนได้นี่มาเมื่อวานนี่หนูมาแตะสูนเออ ขนมไหว้พระจันทร์ได้ใหญ่เอ้ย
ของไหว้เจ้าบอก
อืม
ของเขาไหว้เจ้า
เขาไหว้ตรุษจีนเพิ่นแล้วเอามาฝาก
อืม
อ่า
คนจีนเขาไหว้เจ้า
แปด เอาใส่จานเลยหรือว่าเอาแบบนี้เลยนุ้ยใส่จานไปถวายเลยบ่
เออใช่จ้ะ
ได้น้อยได้มากอย่าว่ากันเด้อ ค่ะเดี๋ยวเราใส่จานไปถวายพระเลยนะคะ
เอาตัวดีก็เขาก็เลยที่ทานไปที่ไหน
เอาขี้อันโง่มาเสื้อ ปุ๋ยบ่อย่างน้อยบ่
เออ
เออ เอาอัน
แล้วเราก็อยู่โลก
เอาอันนั้นนะใช่ เอาดินขาวผสมกับอันนี้เลือดจักหน่อยเบิ่งแล้วอย่างหลอดดูเลย เอาขลาดขลาดหู มันอยู่ได้หึงเลย อันว่าได้อันนั้นน่ะมันมันก็ อืมสีขาวมันเป็นลาวแจมเป็นลาวไข่ดาวมันสด
เดี๋ยวเราสิมาจัดใส่ถาดไป ที่แรกหนูว่าสิใส่อันพระธาตุอันนี้ได้ <laughs>
มา เลยเอาอัน นั่นน่ะซื้อมา
ค่ะเดี๋ยวเราเอาไปถวายกัน
เออง่ายโทษแล้วไม่จับ มันบ่โทษเขาว่าโอ้ว่านี่แหละ เขาแล้วมาไหว
ไอ้เผลอยายเป็นเผลอ
ว่าไหวเราไปหลอกตา
ไปลอกแล้วบอก
ไปแล้ว
หลอกอยู่นั่น
ไปก็รอไงเพราะว่าเบาหวานความดันต้องรอ ว่ะถวายเรียบร้อยแล้วเด้อ ไปกลับบ้านกัน ไปเมื่อ ค่ะได้เอามาวัดให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็ให้แม่แบมกับยายคนละครึ่งเนาะ ค่ะของเราก็เหลือกล่องหนึ่งนะคะค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ